กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้ง FC ใหม่และ FC เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดา มีขึ้นมีลง มีเข้ามีออก ปะปนกันไปเนาะแอดมินก็จะพามาสรุปแนวทางนะคะ เฉพาะกิจแล้วก็พิเศษนะคะ แนวทางเข้านะคะ 14 แอดมินน่าเจาะไม่เข้านะคะ แต่ว่าตารางกำลังวันนะ เข้านะคะ 1 แล้วก็ 4 นะคะ 36 นะคะ เข้านะคะ แต่เสียดายไม่ใช่ตัวเน้นให้นะคะ ถือว่าไม่หลุดนะคะ เข้าตัวตรงเนาะ 71 นะคะ หลุดนะคะ 96 นะคะ เข้านะคะ เข้าตัวเน้นตัวชอบมาชุดเด่นให้นะคะ ก็ได้เฮกันนะคะ เข้าทั้งเฉพาะกิจนะคะ แล้วก็น้อยพิเศษนะคะเนาะ โอเคนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนนะคะ เราก็มารับชมของ วันที่ 30 กันเลยจ้า สำหรับวันที่ 30 นะคะ สายวิ่งนะคะ ก็จะมี 2 9 6 5 3 0 นะคะ เด่นนะคะแอดมินให้เด่น 3 กับ 5 นะคะ เด่น 3 เด่น 5 เราก็มาเจาะ แอดมินจะให้เด่น 5 กับ 2 นะคะ ทำไงล่ะทีนี้ เอา5กับ2ก็5กับ2นะคะ ก็จะมี 30 31 35 39 นะครับ เมื่อวานมา3เมื่อวานมา36ไม่แน่นะคะวันนี้อาจจะมา39นะคะ ส่วนเด่น5นะคะ ก็จะมี 50 52 57 59นะคะ59 56ส่วนชุดกันนะคะ ชุดกันหรือชุดรองนะคะแอดมินว่าจะเขียนรองนะคะ เงินลายพี่น้อง รอง2กับรอง8นะคะ รอง2ก็จะมี20 21 26 26 29เด่น8นะคะรอง8นะคะก็จะเป็น80 83 85นะคะ สำหรับเบิ้ลนะคะก็จะเป็น 33 77 88นะคะเบิ้ล ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น 30 59 50 35แล้วก็จะเป็น31นะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกด love กดไลค์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า